คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาดู mirren กันอีกทีนะครับ นี่นะฮะ mirren นะครับ อันนี้เราเข้ามาในเป็น อี พี สามเนาะ อี พี สาม เราไปดูครับ มันก็จะมีเมนูข้างล่างนี่นะครับนี่มี summon มี Nova มี Aster นี่นะครับลองเข้าไปดู summon ก็คือเข้าไปนี่แหละ เปิดกาชานะครับ มีจิราเทีย นะฮะแดนนี่เนี่ยครับจิราเทียห้าดาวแดนนี่ห้าดาว แล้วก็เป็นแฟตเอชแน่แฟตเอสเตอะไรเนี่ยครับ summon หนึ่งครั้งเนี่ย หนึ่ง roll เนี่ยสิบเขาเรียกอะไรอ่ะ สิบการ์ดสิบใบนะครับเออหนึ่ง roll นะการ์ดสิบใบเนี่ย จะได้ห้าดาวหนึ่งตัวละครแน่นอน นะฮะตอนนี้ตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะ การ์ดมียี่สิบสองนะครับ ลองดูเลย เออ summon แวนมีแล้วตอนนี้จะมีที่เลือกอีกตรงนี้นี่นี่อีกสามอันให้ดูที่อะไร อ๋อ ถ้าอันนี้ก็จะเลือกเป็น Outlander มีคันลิ นะมีคันลิตัวเดียวนะครับ ตัวที่สามก็เป็น จิราเทียนะครับแอสเตอร์จิราเทีย อันนี้แอสเตอร์เหมือนกันนะครับ เอาละ ลองดูแอดเอาอันแรกดีกว่ามั้ง อันแรกนี่มีโอกาสสามคนนะ แต่ทำไมได้แค่แปดไม่รู้อ่ะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ แตะเลย นี่นะฮะ confirm แปดใบ ฟ้าบ ออกมาแล้ว ปื๊ดออกมาแล้วนะครับ นี่คือการ summon นะครับ summon ครั้งที่ไหนแล้วจำไม่ได้ครั้งที่สองมั้งเนี่ย
私の大根とユークは、と
ได้ฟิลิเซียฟิลิเซียสามดาว
歴史という長い長い川に流す。
เอ๊ะเหมือนเรามีแล้วนะเนี่ย
騎士ライラ、
เลล่าก็สามดาว
そなたを一人。私はセン
แซนดี้ก็สามดาว
ディ。魔女狩りキラー、
อ้าววีด้าก็สามดาวก็มีการันตีห้าดาวหนึ่งตัวละครนะ
か弱き者のし。
เฮ้ยมีสี่ดาวแล้วนี่
私を召喚できて本当におめで。
เนฟีนะครับ
アイリーン、サファリアの代
เอออีริน
名。宇宙に漂う星の姫。
อีรินไมไร ไมไรหรือมิมิไรเนี่ย เฮ้ยห้าดาว ห้าดาวธาตุอะไรเอ่ย ธาตุอะไรเอ่ยธาตุอะไรเอ่ย ฟ้าปั๊บห้าดาวนั่นไง โอ้โห
飼い主様、
ได้มูนะครับ
ついに僕はあなた様の力になることができるのですね。裏ではご主
มูยูนะฮะมูยูใช่ไหมเนี่ย ได้มูยูมาละเออ อ่ะ ห้าดาวการันตีมาหนึ่งตัวละครก็โอเคอยู่นะ แล้วแล้วก็มีสี่ดาวมาหนึ่ง สี่ดาวเป็นนี่ฮะ สีเหลืองนะห้าดาวเป็นสีชมพูนะ อ่ะ โอเคครับ แล้ว option มาอีกหนึ่งนี่คืออะไรเอ่ย ฟิอะไรเนี่ยฟิลิเซียเอ็กโค ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับอ่ะโอเค อ่ะทีนี้มาเฮ้ยทำไมได้สิบอีกอะ ได้อีกสิบแล้วเนี่ย แอดลองแค่นี้ก่อนดีกว่ามั้ง แอดลองลองแค่นี้ก่อนลองไปดูซิว่า เมื่อ summon มาแล้วเนี่ยมันจะมี มันจะมีโนวาคืออะไร โนวาน่าจะมีอยู่สามตัวละครนะครับเป็นริสึนะครับริสึแล้วก็ คุโรโระ แล้วก็คุโรคามิ นะฮะ สามตัวละครนะครับแล้วก็อัปเกรดเมื่อแอดจะอัปเกรดคุโรคามินะครับ แอบอัปเกรดเข้าไปนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ แตะเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้อาการอัปเกรดก็คือตัวนี้นะครับ ก็แตะที่ลูกเข้าไปกลายจะเป็นอัปเกรดตรงนี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยขึ้นไปเรื่อย แอดลองดูนะครับอัปเกรดก็ต้องแตะตรงนี้นะนี่ แตะตรงนี้นะครับ ใช่ไหม ก็แตะตรงคำตรงนี้ครับตรงคำว่า learn นี่นะครับตรงคำว่า learn ปั๊บ
武芸は毎日磨き続けてこそ
ไปแล้วฮะไปสี่แล้วอีกทีนึง
必要な時に役立つんだ。
ปั๊บไปห้าแล้วนะครับเอาแค่ห้าก่อนนะ แล้วจะไปตัวกลาง ตัวกลางก็รูปปลานะครับ ไปสี่ไปห้าเหมือนกันนะครับ
ニーニーのため。
ตัวละครบนนะครับตัวละครแรกเลยก็คืออะไรเนี่ยชื่ออะไรจำไม่ได้ละ สตาร์ทเลย learn สาม learn สี่ learn ห้าเนี่ยครับ
私はもっともっと強くならないといけないんだから。
เหมือนเรียนรู้ skill อะไรประมาณนั้นนะครับเสร็จแล้วมันก็จะทำให้ status ตรงนี้ขึ้นนะฮะ นี่ ส่วนคลาสยังไปไม่ได้นะครับแอดก็จะลองกลับมาดูนะครับนี่คือโนวานะครับเมื่อเข้าไปจัดการโนวาแล้วลองดูที่แอสเตอร์ แอสเตอร์เนี่ยกลายเป็นตัวละครที่เรามีอยู่จริง ที่ที่เรามีอยู่จริงเยอะเลยที่ได้มาใหม่มีเนี่ยมูมูยูเนี่ย มูยูนะเพิ่งจะเลเวลหนึ่ง นี่นะครับเลเวลหนึ่งเนี่ยแอดจะเติมให้เป็นเลเวล สิบนะครับไอ้ก็แตะที่เลเวลนี่เลย แตะเสร็จปั๊บ แล้วก็มาแตะที่ item พวกนี้ครับเนี่ยที่มีเนี่ยครับเนี่ย แตะเลยแอดเอาอันนี้ดีกว่าอันที่สามนี่นะครับหนึ่งชิ้นได้สิบสองเลเวลนะแล้วก็แตะอัปเกรดเนี่ยนะครับอัปเกรดปั๊บ
より飼い主様の役に立てるようになります。
ขึ้นมาแล้วสิบสองเลเวลนะฮะ สิบสองเลเวลเลยแอดจะไปดูตัวละครอื่นอันไหนที่ยังไม่ถึงสิบ อ่าสิบสามสิบสองไปแล้วนะครับโอ้โห มีรอยอีกนี่อีก ห้าตัวละครเลย เนี่ย อีกห้าตัวละครอ่ะแอดจะลองเอาตัวละครไหนธาตุไหนที่ยังไม่มีสีม่วง สีม่วงยังไม่มีเลยแอดจะเอาตัวละครสีม่วงไปนะ แอดเอา B บี อาร์ เค ก่อนดีกว่าเลล่านี่นะครับ แอดจะอัพเลล่าก่อนเลยเลเวลนะครับ อัพไปเลยปั๊บไปสิบสามนะครับอัปเกรดปึ๊ด
冒険は人を成長さ
เรียบร้อย นี่นะฮะ เรียบร้อยเอาแล้วนะครับเลล่าขึ้นมาสิบสามแล้วนะครับสีม่วง เออขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเลย เลล่าเอ้ยลืมไปว่าเนฟีเนี่ยมันเป็นสี่ดาวสีม่วง เอ้าต้องลองดูแล้วเมื่อกี้ลืมไป ชิ้นสุดท้ายหมดแล้วนะครับ ได้สิบสองนะครับ
真の魔王まであともう少し。
ได้สิบสอง เพราะเนฟีเนี่ยมันเป็นสี่ดาวอ่ะ ก็ต้องเอาสี่ดาวขึ้นสี่ดาวกับห้าดาวนะครับ ไอเทมหนึ่งชิ้นได้สิบสองเลเวลนะครับ ถ้าเป็นสามดาวเนี่ยไอเทมหนึ่งชิ้นได้สิบสามเลเวล ก็จะเป็นเลเวลสิบสามอยู่สามแล้วเลเวลสิบสองอยู่สองที่เหลือก็กลายเป็นสิบเดี๋ยวที่เหลืออีก อีกสี่คนเนี่ยเดี๋ยวแอดจะไปจัดการหลังไมค์นะครับ นะ โอเคเมื่อเราอัพตรงแอสเตอร์ไปแล้วโนวากับแอสเตอร์ไปแล้วดู relic นะครับ relic นี่คืออะไรเอ่ย relic relic บันนิก skill เนี่ย rate up มันคืออะไร เฮ้ย summon เหมือนกันน่ะ เฮ้ย summon เหมือนกัน บันนิก relic อันนี้คืออะไรเอ่ย สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าอ่ะ เออ น่าจะใช่นะเนี่ย เป็นลูกกระต่ายเนี่ยนี่กระต่ายเกาะอยู่เนี่ย ลองดูซิ ลองดูซิ อ่ะ ลอง summon ไปสิบนะครับ ได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ การ์ดมีไม่ถึงอ่ะ ใช่ป่ะ เอาหนึ่งก่อนแล้วกัน summon หนึ่งนะครับ confirm ปั๊บ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเป็นอาวุธด้วยครับ เนี่ยเป็นอาวุธนะครับ โซฟีอะไรเนี่ยสเคปสเคปเตอร์เนี่ยนะครับ เออ เป็นอาวุธ เป็นอาวุธ ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้คือ relic นะครับ อันนี้คือเมนู relic แล้วต่อไปเป็น store store นี่ก็จะเป็น อ๋อ ต้องมีการซื้อนะ เป็นแพ็กเกจ มีการซื้อนะครับ มี top pick มีคริสตัลนะฮะ มีการต้องต้องเติมนะครับ ต้องเติม มีแพ็คนี่นะฮะ มี outfit นะครับ outfit นี่อะไรอะมี training outfit exclusive outfit อ้าว อาจจะต้องมีการซื้อด้วยเหรียญอันนี้ครับด้วยเหรียญนี้ นี่ ซึ่งเรายังไม่มีเลย เราจะได้มาน่าจะต้องไปฟาร์มเวลก่อนนะครับ ไปฟาร์มเวลก่อน วิธีฟาร์มเวลแอดก็นี่แหละ ไป battle เลย
た、戦
battle เสร็จ
い、
ด่านไหนที่ยังไม่ได้ไป
本当に苦手なのに。
Innocent Midgard นี่นะน่าจะไปแล้ว ลองไปดู ถึงจุดสุดยอดจุด stage สุดท้ายของเขาหรือยัง อ่า normal มาถึงไหนแล้วเนี่ย เราลุยไปถึงไหนแล้ว มันอยู่ที่ next แล้วนะครับ นี่ก็เคลียร์แล้วนะ นี่ฮะ อันนี้ก็เคลียร์แล้วนะ เอออันนี้ก็เคลียร์แล้ว เอ้แต่อันนี้มันยังไม่มีคำว่าเคลียร์นี่ Shopping Street เดี๋ยวลองไปดู Shopping Street สิ มันยังไม่เคลียร์นะ เออ Shopping Street มีอะไรเอ่ย เออ เนี่ยมันอะไรเอ่ย เคลียร์หนึ่งครั้ง play อ่ะ ลอง battle นะครับ ลอง battle สิ battle จะมีสามตัวละครนะครับ มีลิสึ มีคูโรโรเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเราจะเอา เออ มันมีคู่กันนะ มันมีคู่กันนะนี่เนี่ยชุดนี้เหมือนจะเป็นคู่กันเนี่ยเป็นชุดกันอยู่เนี่ย แอล วี สิบสาม สิบสามเนี่ย อันนี้เป็น แอล วี สิบ สิบ เอ่อ เอาละฮะอันนี้อีกชุดหนึ่ง ลองดูซิว่าถ้าเกิดเราจะ บวกเนี่ย เราจะบวกเราจะเอาใครเข้ามาได้ เอาใครคีและเทียเราก็ติ๊กติ๊กไปแล้วนะครับถ้าเอามูยูล่ะ ถ้าเอามูยูลองดูนะครับเอามูยูนะ แต่ที่เลือกที่มูยูแล้วก็ confirm ไป ดูนะครับมูยูโผล่ไหมเออโผล่นะครับ เออมันกลายเป็นว่าคนที่เราเลือกมันโผล่ตรงนี้เนี่ยมูยูเนี่ยมูยูมาโผล่ตรงนี้ เออ เอาละลองดูนะครับลองดูไป battle เลย
クロロもゴスペルの力使え
battle เอ้ยแต่เหมือนว่าตัวละครเราก็มีห้าหกตัวละครนะเนี่ย หกตัวละครนะครับ หกตัวละครลงมาเนี่ย แต่ว่าเราไม่สามารถเลื่อนดูหน้าจอได้นะครับ เนี่ยพอเราแตะดูที่ตัวละครเรามันก็จะมีแค่สามนะ มีแค่สามนี่เป็น enemy enemy ส่วนฝ่ายเราก็จะมีแค่สามเหมือนเดิม อ่าไม่เป็นไรลุยไปก่อนแล้วกัน ไปเลย ดูถ้าตัวละครเราจะเข้ามาครบหกตัวไหมอ่ะ
了解した。
เฮ้ย มันก็จะลงต่อสู้แค่สามตัวละครนะอีกสามตัวละครเนี่ย เข้ามาทำอะไรอ่ะ
了解した。
เอาละครับเอาละ
準備できたわ。
เอาละ อ่าอันนี้อะไรเนี่ย
今日の
ริสึ
天才英才なのよ。
นะตัวละครตัวนี้ ชนะแล้วนะครับเรียบร้อยริสึนะครับ ชนะแล้วนะ stage ที่อะไรเนี่ยหนึ่งขีดแปด Crusade สามนะครับเรียบร้อย ชนะแล้วไปต่อไหมอ่ะ ไปต่อไหมหนึ่งขีดแปด หนึ่งขีดเจ็ด หนึ่งขีดเจ็ดก็ชนะไปแล้ว หนึ่งขีดเจ็ดไปแล้วนะครับหนึ่งขีดแปดเอ๊ะก็น่าจะหมดแล้วนะ เออน่าจะหมดแล้วนะครับหนึ่งขีดเจ็ดเนี่ยหนึ่งขีดแปด Crusade สาม น่าจะหมดนะฮะอ้าวถ้าหมดแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้นว่า เคลียร์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ดูหลังไมค์แอดเดินไปที่ด่านสุดท้ายหนึ่งขีดเก้า หนึ่งขีดเก้าลองดูนะครับหนึ่งขีดเก้า battle เลย เหมือนเดิมครับตัวละครเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมเลย ชุดเดียวกันเลย เนี่ยอ่ะลุย เอาละครับมีบทสนทนามานะฮะ สนทนาแอด skip ไปเลยแล้วกัน เอาละครับ skip แล้วดูที่ว่าการต่อสู้เราจะใส่ auto ได้ไหมเนี่ย
クロロもゴスペルの力使えちゃうんだから。怖いよ。
ใส่ได้ไหมอ่ะ
こ、こっちに
เอาละอ๋อ
来ないでよ。準備できたわ。
อันนี้แสดงแอนิเมชันด้วย
全力で支援。
auto ไหมเออ เป็น auto นะครับ
了解した。
น่าจะนะที่
誰から殲滅させよう。
แต่ตรงนี้ให้เป็นรูปนิ้วชี้เขาจะกลายเป็น auto นะ เออ จะกลายเป็น auto นะครับ
すぐに殲滅する。怖いもの知らずだな。
準備できたわ。
แล้วก็ damage อยู่นี่นะครับ damage อยู่ตรงนี้ total damage
貫くよ。
เออ มีแอนิเมชันท่าไม้ตายท่า skill อะฮะ โอเคอยู่นะ ก็สวยงามดีครับ auto และ skip skip บทสนทนาไป
大魔術師ナナフ登場。
อ่าได้นานาฟมาอีกคนหนึ่งนะครับ
あなたの呪様ですわね。
ชนะแล้วได้นานาฟมา
ステージの準備はいい？
Victory ได้ตัวละครเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปเปิดกาชานะครับหนึ่งเก้าแล้ว ต่อไปหนึ่งสิบ หนึ่งสิบนะครับหนึ่งสิบไปเลย ดูอีกทีหนึ่งเอาละ เปิดเลย
クロゴスペル、怖いよ。
เปิดเลยใส่ auto สะดวกดีนะครับ
こっちに
ปั๊บเอาละ
来ないでよ。準備できたわ。全力で支援。
เอาละใส่ skill มีแอนิเมชันมาด้วย
了解した。誰から殲滅させよう。
เอาละครับ เออ อย่างนี้เหมือนจะโอเคนะ เราดูผลของการสั่งงานของเราได้ ผลของการวางแผน แผนนี้เป็นยังไง
殲滅。
แผนนี้เป็นยังไงตัวละครตัวไหนที่
怖いもの知らず。
ที่รู้สึกว่ามีจุดอ่อน เราก็จะไปปรับเปลี่ยนตัวละครเข้ามาในทีมนะครับ เออ เออ อย่างนี้ดีกว่านะครับ แอดจะ skip ไปเลยบทสนทนานี่ เรียบร้อยเลเวลสี่อัปเกรดแล้วนะครับ Victory ชนะแล้ว นี่นะครับ นี่อะไรเอ่ยหนึ่งสิบเอ็ดเอาไว้ก่อนนะแอดจะกลับไปที่หน้าเมนูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Mirren นะครับเป็น rpg สาย turnbase นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับ Mirren นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ